สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม 5 โมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น EP ที่ 513 แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะ อย่าลืมนะคะ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรีบโทรรีบทัก วันนี้ก็มีพระสวยๆพระบ้านๆมาฝากมากมายเลยค่ะ แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญพระชัยหลังช้างหลังพอปรสภาพดี วันนี้นะคะจัดมาถึง4เหรียญสภาพดีทุกเหรียญค่ะ ค่ะสำหรับ4เหรียญนี้นะคะ ด้านหลังเป็นพอปรทั้งหมดเลยนะคะ สภาพดีทั้ง4เหรียญค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญพระชัยหลังช้างสภาพดีก็จะอยู่ที่เหรียญละ200ค่ะ เลือกได้นะคะ หรือรับหมด4เหรียญก็ได้นะคะ เพราะสภาพดีทั้งหมด4เหรียญเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ปี 2541 สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะคะ ปี 2541 สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 200 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญวัดสวรรค์สามัคคีธรรมวนาราม จังหวัดร้อยเอ็ด สภาพสวยน่าเก็บน่าสะสมค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ สวยเดิมค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญวัด สวรรค์สามัคคีธรรมวนารามนะคะ สภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 200 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นครูเทพวงศ์วัดดอนชัย จังหวัดน่าน สภาพดีน่าเก็บน่าใช้ค่ะ นี่ก็สวยเดิมนะคะ รูปทรงก็สวยมากๆค่ะ ค่ะสำหรับครูเทพวงศ์วัดดอนชัย จังหวัดน่านนะคะ สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 200 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโก ปี 2559 สภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อรวยสภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 200 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญทรงผนวดรัชกาลที่ 9 ปี 08 วัดบวร เนื้อทองแดงสภาพดีน่าเก็บน่าใช้ค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะเป็นเนื้อทองแดงค่ะค่ะสำหรับเหรียญทรงผนวดรัชกาลที่ 9 วัดบวรนะคะสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่หม่นวัดเนินตามากปี 2537 เนื้อทองแดงสภาพดีน่าเก็บน่าใช้ค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะที่สำคัญราคาเบาๆค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่หม่นวัดเนินตามากนะคะสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเสมาเล็กหลวงปู่ทวดปี 2545 สภาพดีน่าเก็บน่าใช้ค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะค่ะสำหรับเหรียญเสมาเล็กหลวงปู่ทวดสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่บุตรดารุ่น4ม.1 ปี 2520 เนื้อทองแดงสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่บุตรดานะคะเนื้อทองแดงสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญหลวงพ่อเกษมจังหวัดลำปางปี 2517 สภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อเกษมจังหวัดลำปางสภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามปี 2521 สภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ สภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ขันยานวโล รุ่นแทนคุณบูชาจารย์ไม่ทราบที่สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะไม่ทราบที่นะคะถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดเลยนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่ขันยานวโลนะคะสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่150ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จหลังยันรุ่นเสาห้าหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค เนื้อชินต่อโค้ด15ด้านหน้าสภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะเหรียญเก่าๆค่ะค่ะสำหรับพระสมเด็จหลังยันหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะเนื้อทินสภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระพุทธเก่าไม่ทราบที่เนื้อชินใส่กรอบสวยอย่างดีพร้อมใช้น่าใช้น่าบูชาค่ะนี่ก็ไม่ทราบที่นะคะใส่กรอบอย่างสวยอย่างดีพร้อมใช้นะคะถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยนะคะค่ะสำหรับเหรียญพระพุทธเก่าไม่ทราบที่เนื้อชินนะคะใส่กรอบอย่างสวยอย่างดีพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่400ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ฟั่น วัดอุดมสมพรไม่ทราบปีสร้างสภาพสมบูรณ์น่าใช้น่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะถือว่าสวยค่ะค่ะสำหรับล็อกเก็ต อาจารย์ฟั่นนะคะ ไม่ทราบปีสร้างสภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่นฤทธิ์นรินโทหลังบรรจุเกศาผ้าจีวรไม่ทราบที่สภาพดีเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้น่าใช้น่าบูชาค่ะ นี่ก็สวยเดิมนะคะพร้อมใช้นะคะถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยนะคะค่ะสำหรับล็อกเก็ตหลวงปู่นฤทธิ์นะคะ ไม่ทราบที่สภาพดีพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปภาพหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามปี 2562 ออกวัดรัตนชัยจังหวัดอยุธยาเลี่ยมเดิมๆจากวัดน่าเก็บน่าสะสมค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะด้านหลังมีปั๊มตานะคะ สภาพสวยเดิมค่ะค่ะสำหรับรูปนะคะหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะออกวัดรัตนชัยเลี่ยมเดิมๆจากวัดองค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปถ่ายอาจารย์เกียงวัดวังน้ำเย็นหลังยันสิงคู่สภาพดีเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้ก็น่าใช้น่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะด้านหลังเป็นรูปยันสิงคู่นะคะ เห็นไหมคะสวยมากนะคะเลี่ยมอย่างดีอย่างหนาเลยนะคะค่ะสำหรับรูปถ่ายอาจารย์เกียงวัดวังน้ำเย็นนะคะเลี่ยมพลาสติกอย่างดีพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่450ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงไม่ทราบที่เลี่ยมกรอบสวยอย่างดีพร้อมใช้ก็น่าใช้น่าบูชาค่ะ นี่ก็สวยเดิมนะคะเดิมๆค่ะค่ะสำหรับพระสมเด็จเนื้อผงไม่ทราบที่นะคะเลี่ยมกรอบสวยอย่างดีพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่ 250ค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงไม่ทราบที่น่าจะลงรักปิดทองนะคะสำหรับองค์นี้ใส่ตลับเก่าหรือกรอบเก่าพร้อมใช้นะคะน่าใช้น่าบูชานะคะน่าเสียดายนะคะไม่ทราบที่นะคะดูกรอบเก่ามากเลยนะคะ เป็นกรอบสมัยเก่าเลยนะคะแบบนี้ พระก็เก่ากรอบก็เก่านะคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะค่ะสำหรับพระสมเด็จเนื้อผงไม่ทราบที่นะคะ เลี่ยมกรอบเก่าๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงลายรุ่นเสาห้าหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีไม่ทราบปีสร้างสภาพสมบูรณ์น่าเก็บน่าสะสมค่ะนี่ก็สวยเดิมนะคะสัญลักษณ์ของเขาเลยนะคะเนื้อจะเป็นผงสายลุ้งนะคะเห็นไหมคะสวยมากๆนะคะเป็นสีสายลุ้งเลยนะคะสำหรับเนื้อผงลายหลวงพ่อแพรนะคะค่ะสำหรับพระสมเด็จเนื้อผงลายรุ่นเสาห้าหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะสมบูรณ์องค์นี้ก็จะอยู่ที่150ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระเนื้อดินขี่กวางหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีสภาพใช้น่าเก็บน่าบูชาค่ะด้านหลังจะมีชื่อวัดกับชื่อจังหวัดบอกนะคะ เห็นไหมคะเก่ามากเลยนะคะค่ะสำหรับพระเนื้อดินขี่กวางหลวงพ่อจรัญสภาพใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์7ชั้นเนื้อผงหลังรูปถ่ายเก่าไม่ทราบที่สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นะคะเป็นพระสมเด็จเก่ามากเลยนะคะพิมพ์นิยมนะคะ7ชั้นค่ะส่วนด้านหลังจะเป็นรูปแบบนี้นะคะไม่ทราบที่นะคะค่ะสำหรับพระสมเด็จ7ชั้นเนื้อผงหลังรูปถ่ายเก่าไม่ทราบที่องค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อดินหลังพระปางวัดพระปางจังหวัดสิงห์บุรีสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะสภาพดีค่ะด้านหลังเป็น รูปพระปางนะคะเก่ามากนะคะค่ะสำหรับพระสมเด็จนะคะวัดพระปางหลังพระปางนะคะจังหวัดสิงห์บุรีสภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น พระแผง10ชาติตัดเดี่ยวเนื้อดินสภาพสวยน่าเก็บน่าสะสมค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะเป็น ตัดเดี่ยวนะคะสำหรับองค์นี้เป็นพระแผง10ชาติตัดเดี่ยวนะคะ เนื้อดินสภาพสวยค่ะค่ะสำหรับพระแผง10ชาตินะคะสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่400ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระซุ้มกอเนื้อดินไม่ทราบที่เก่าใส่ตลับเก่าพร้อมใช้น่าใช้น่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะปิดหลังนะคะสำหรับตลับนะคะที่ใส่นะคะเป็นตลับเก่านะคะค่ะสำหรับพระซุ้มกอเนื้อดินไม่ทราบที่นะคะใส่ตลับเก่าพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเบี้ยแก้เก่าไม่ทราบที่เขย่ามีเสียงดังมีโค้ดตัวนะด้านหลังเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้ก็น่าใช้น่าบูชานี่ค่ะเห็นไหมคะนี่ก็เก่าเก่าเดิมๆนะคะเบี้ยแก้นะคะเขาบอกว่ามีติดตัวติดบ้านนะคะแก้สิ่งไม่ดีหรือสิ่ง ไม่โชคลาภให้กับบ้านเราและตัวเราได้เลยนะคะสำหรับเบี้ยแก้นะคะเป็นเครื่องรางของขลังที่น่าเก็บน่าใช้มากๆค่ะค่ะสำหรับเบี้ยแก้นะคะ เก่าๆไม่ทราบที่สภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นจตุคามรามเทพเนื้อผงปิดทองไม่ทราบที่ใส่ตลับอย่างดีพร้อมใช้ก็น่าใช้น่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะตลับสวยมากค่ะค่ะสำหรับจตุคามรามเทพเนื้อผงปิดทองไม่ทราบที่นะคะใส่ตลับอย่างดีพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระยอดธงรัตนโกสินทร์เนื้อสำริดสนิมหยกวัดบางขุนพรหมกรุงเทพปี 2549 กล่องเดิมสวยมากน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะด้านในนะคะที่ฝากล่องก็จะบอกเสร็จสรรพเลยนะคะเป็นรุ่นไหนออกปีอะไรวัดไหนนะคะบอกหมดเรียบร้อยเลยนะคะนี่ค่ะสภาพก็สวยเดิมนะคะ เก่ามากด้วยนะคะสำหรับองค์นี้ค่ะสำหรับพระยอดธงรัตนโกสินทร์นะคะ เนื้อสำริดสนิมหยกวัดบางขุนพรหมกรุงเทพนะคะพระสมบูรณ์กล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 400ค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็นล็อกเก็ตกระเบื้องเคลือบหลวงปู่ทิมวัดพระขาวจังหวัดอยุธยาซองเดิมๆพร้อมกระดาษนะคะสภาพสวยเดิมค่ะเห็นไหมคะ นี่ค่ะเป็นล็อกเก็ตกระเบื้องเคลือบหลวงปู่ทิมนะคะสวยมากเลยนะคะพร้อมกระดาษแล้วก็ซองเดิมๆนะคะเห็นไหมคะสวยเดิมแบบนี้นะคะก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะค่ะสำหรับล็อกเก็ตกระเบื้องเคลือบหลวงปู่ทิมวัดพระขาวซองเดิมสวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นตะกรุดเครื่องรางของขลังนะคะเป็นตะกรุดหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีเลี่ยมพลาสติกเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะเป็นเครื่องรางของขลังที่น่าเก็บน่าใช้มากๆเลยนะคะค่ะสำหรับตะกรุดหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะสภาพสวย ชิ้นนี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นลูกประคำ108เนื้อไม้หลวงพ่ออุตตมะวัดวังวิเวการามจังหวัดกาญจนบุรีสภาพสวยสมบูรณ์น่าเก็บน่าบูชาค่ะ นะคะนี่ก็เดิมๆเลยนะคะสำหรับ สร้อยประคำนะคะสำหรับสร้อยประคำนะคะเป็นไม้นะคะสำหรับเส้นนี้นะคะค่อนข้างที่จะใหม่นะคะไม่ได้ใช้เลยนะคะส่วนประคำไม้นะคะสำหรับเนื้อไม้ถ้ายิ่งใช้ก็ยิ่งมันยิ่งมันก็จะยิ่งสวยนะคะขึ้นมันวาวสวยเลยนะคะสำหรับสร้อยประคำเนื้อไม้นะคะถ้าท่านใดใส่บ่อยๆก็จะมันจะสวยเลยนะคะ สมบูรณ์นะคะสำหรับเส้นนี้นะคะไม่มีขาดไม่มีหายนะคะสวยสมบูรณ์ค่ะค่ะสำหรับลูกประคำ108เนื้อไม้หลวงพ่ออุตตมะนะคะสภาพสวยสมบูรณ์เส้นนี้ก็จะอยู่ที่400ค่ะเดิมๆนะคะน่าใช้น่าบูชามากๆค่ะค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแล้วเราจะไปเปิดกุพระร่วมกันขอบคุณมากค่ะ ค่ะสำหรับเส้นนี้นะคะเป็นเส้นใหญ่สวมคอได้แบบสบายๆเลยนะคะ